ไอ้ลูกคนนี้สอนไม่จำพ่อบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมอย่ามานั่งใกล้พ่อ ถ้าขยับมาใกล้ๆเนี่ยนะระวังจะเสียใจต่อ ต่อให้ฉันเป็นพ่อเจอลูกสาวแบบนี้ก็คงจะรับมือยาก มันช่างลำบากแม่กูต้องหาเรื่องทำโทษอีกแล้ว คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแม่ไม่อยู่บ้าน ปล่อยให้ลูกสาวสุดซ่าเนี่ยครับอยู่กับพ่อเลี้ยงสุดแสบ ลูกสาวมันก็บอกว่าซะแมน พ่อมันก็บอกว่าซะแทนอะไรเหรอลูก อย่าเพิ่งยุ่งได้ไหมนี่ วันนี้พ่อกำลังจะแอบจดหวย จริงๆลูกควรมาช่วยนะไม่ใช่เอาแต่เล่นเตะแม่เขากำลังมองลูกอยู่นะว่าลูกเนี่ยกำลังเกเร แต่พ่อกำลังหักเหไงเพราะว่าลูกเนี่ยเป็นคนสวย ลูกสาวก็แบบอู้ขอบคุณค่ะ daddy วันนี้หนูว่างพอดี daddy มีอะไรให้หนูช่วยเปล่า พ่อก็บอกโอเคเลยวันนี้พ่ออยากกินแหนม ลูกไปซื้อตรงข้างบ้านได้เลยนะมันไม่แพง แต่พ่อขอแหนมเปรี้ยวๆนะลูก ลูกก็ซูดเลยครับบอกแต่วันนี้แม่หนูกลับช้า พ่อก็บอกนั่นสินะงั้นเอาแท่งเดียวก็พอ ลูกก็บอกจะดีเหรอหนูก็อยากกินเหมือนกัน อยากกินเป็นแท่งๆเหมือนกันแต่ไม่ชอบเปรี้ยวอ่ะพ่อ พ่อก็เลยบอกอ๋องั้นพ่อมีแท่งนึง แต่ลูกต้องไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจะหยิบให้ ลูกก็เลยได้ขยับไป บอกมันคืออะไรพ่อช่วยบอกหนูที พ่อก็พูดครับบอกว่าถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิพ่อเห็นจมูกลูกอลังการดีลูกไปอาบน้ำก่อนไป ลูกสาวก็จัดให้ครับลูกไปอาบน้ำโดยที่พ่อหนุ่มรูปงามเนี่ยครับมันก็ไม่จดแล้วหวย บอกลูกสาวกูนี่มันช่างซวย ของยากินของยากเสียด้วยเดี๋ยวกูไปล้างแป๊บสรุปแล้วก็คือพ่อไปซื้อแหนมให้ครับแบบไม่มีพริกนี่เอง เป็นพ่อที่เอาใจใส่ลูกเองครับแบบไม่มีพิษมีภัย เรื่องนี้มีคติประจำใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาใน Google แป๊บหากคุณเครียดนะครับอย่าเพิ่งลาออกจากงานเพราะป้าข้างบ้านจะถามครับแบบเอ้ามึงออกจากงานแล้วเหรออะไรของกูเนี่ยจบแล้วเนาะแค่นี้แหละพอกดหยุดคลิปแล้วนะ